ครับต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ฟีฟ่าร้อยสามนะครับ แต่วันนี้จะมาพิเศษนิดนึงนะครับ คือวันนี้จะมาเปิดการ์ดนะฮะ เป็นการ์ด สองหมื่นห้าพัน นะฮะ สองหมื่นห้าพัน cash ก็คือการ์ดละสองร้อยห้าสิบ บาทนั่นแหละ แต่วันนี้เราเปิด สอง ใบด้วยกันนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ซื้อไปแล้วนะ เอามาดูในไอเทมกันดีกว่าครับผมว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า น้องก็ขอมาว่าขอให้ได้สัก เอ่อ สามร้อย เอ็ม นะถึงจะคุ้มค่าครับบอกงี้นะครับ โอเค เราเลือกหมวดเป็นพิเศษเลยดีกว่านะครับ นี่ ที่ได้มาก็คือนี่สองใบแล้วก็นี่สองใบนะครับ ตั้งไม่ได้นะ โอเค สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่การ์ดนี้กันดีกว่าครับ การ์ด อี ซี Top ร้อยนะครับ สามร้อย เอ็ม ถึงจะคุ้มใช่ไหม จัดไปเลยครับ ดูใบแรกกันดีกว่า ผมว่ามันคุ้มแน่นอนแหละ คิดว่าจะได้ตัวอะไรครับผมว่า ผมว่าต้องเป็น ใครดีที่สุดใน อี ซี ผมว่าการ์เรตเบลบวกห้าแน่เลย คอยดูนะ มาตัวแรกครับผม โอ้ แววเจ๊งมาครับผม แววเจ๊งมาแล้ว พระเจ้าช่วย โอ้ จอร์จี้ ทำไมเป็นงี้อะลูก ต้องเปิดได้ดีกว่านี้สิ เอาใหม่ครับ ลุย โอ้โห ดาวิดซิลบา โอ้แย่เนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ ดู top ห้าสิบดีกว่า ผมผมว่า top ห้าสิบน่าจะลุ้นได้ น่าจะลุ้นได้ แต่นี่ในดีสุดนะ เพราะว่ามี เอ็ก ไอ ด้วยนะครับ โอเค ลุยกันดีกว่า โอ้ย มันต้องคุมดิ อ่ะ มา โอ้ เกลโลบวกสามครับผม เนี่ย ก็ยังไม่เป็นยังไม่ถือว่าคุ้มนะ สรุปรวมๆก็ตอนนี้ได้ประมาณเจ็ดสิบล้านใช่ไหม เจ็ดสิบล้านนะ เจ็ดสิบแปดสิบล้านประมาณนี้ อีกตัวหนึ่งนี่ถ้าไม่คุ้มค่านี่ซวยเลยนะ ถ้าไม่ถึง ร้อย เอ็ม นี่ก็คือ เตรียมตัวเข้าฝักได้เลย เตรียมตัวเข้าฝักคิดอะไรอยู่เนี่ย โอเคลุย โอ้ ยอริส อ๋อ พระเจ้าช่วย โอ้ย รวมๆกันก็มา ร้อย เอ็ม แล้วตอนนี้ อ่ะ ไม่ถึง ร้อย เอ็ม มึงตาย แพ็ครวม อี ซี รวมเวอร์เบส คือ อี ซี ทั้งหมดเลยเหรอ โอ้ พระเจ้าจอร์จ ดูใบแรกครับผม โอ้โห แกรี่เมเดล อ่า โอ้โห ชิบหายแล้วไง มาดูใบสุดท้ายครับผม นับหนึ่งห้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห น้องครับ นี่แทบขายทั้งหมดแล้วไม่ถึง ร้อย เอ็ม เลยครับเนี่ย พระเจ้าช่วย กล้วยทอด โอเคนะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มาคิดคิดไปเสร็จรวมกันดีกว่า แป๊บนึงนะครับ สรุปแล้วนะครับ ก็ได้จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบหก ล้านครับผม โอเคนะฮะ ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะการ์ดเนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ คือได้เสียไปตั้งห้าสิบ ห้าเสียไปตั้งห้าร้อยอ่ะควรจะได้มาสัก สี่ร้อยห้าร้อย M up อ่ะ อืมห้าร้อย M up อะไรประมาณเนี้ยถึงจะคุ้มนะ โอเคนะครับสำหรับการ์ดนี้ผมว่าผมไม่คุ้มจริงๆนะครับ โอเคนะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ สวัสดีครับ ใครมีการ์ดมีอะไรให้เปิดก็ inbox มาได้นะ เจอกัน